โอ้ดูครับ รถดั้มขนหินครับ6ล้อดั้มหลังตุงเลย ส่องไกลครับผมเนี่ย สวยๆครับ เดี๋ยวเขารอคิวครับ เข้าไปเรื่อยๆนะอันนี้ส่องไกลประมาณ กิโลครับประมาณ1 กิโลนะครับ รถดั้มเทหินครับผม พอดีผมเดินมาแถวแถวทุ่งนาครับมาถ่ายนกนะ ได้ยินเสียงนกก็เลยตามมาครับเจอรถดั้มครับขอส่องนะ ไกลๆนำมาฝากครับผมมีอยู่3คันครับ ถอยยาวไปเลย ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะส่องไกลครับไม่ได้ยินเสียงนะครับ ดูแล้ว location สวยๆครับนำมาฝาก อันนี้อีกคันครับ โอ้ครับดูอัดมาเต็มแบบหลังเต่าเลยอะ ไม่รู้ทีมงานไหนครับเนี่ย ต้นไม้บังพอดีครับผม โอ้ดำครับโอ้ทีมงาน ผู้ลุงครับผมเคยถ่ายแล้วทีมงานนี่ครับสุดจริงดู กระดึบกระดึบครับส่องไกลเลยผม เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับผมฮีโน่ครับผมสีขาวครับ ถอยไปแล้ว เป็นคลิปสั้นๆมาฝากครับเอาใจสายรถดั้มครับน่าจะชอบเนาะรถหกล้อดั้ม กับรถดั้มเทหินครับขนหินครับ ซูมไกลเลยครับเกือบ2 โลมั้งเนี่ยโลครึ่งประมาณโดยประมาณอ้าวดูรถดั้มครับ ไม่ได้ยินเสียงนะ เบิ่งเอาครับ โอ้ครับดูครับ เหมือนปลาโลมาเลยกระโดดตึ๊บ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 เลย นี่มันไหลดีนะครับนี่หินนะไม่เหมือนดินนะ ถ้าดินมันจะติดกระบะครับแต่หินนี่มันจะไหลพรวดเลยครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้ได้ยินเสียงพรวดเลยนะ เรียบร้อย อันนี้คันที่2ครับผม โอ้ยังไม่หมดก๊อกครับ จังหวะการโรยหินแบบนี้นะ เป็นการ เกลี่ยครับกระจายออกไปเวลาที่รถ ไถนะครับหรือว่าแทรกเตอร์ดันนี้ก็จะง่ายครับผม เป็นเทคนิคครับ ฮีโน่ครับคันนี้ สีขาวครับเหลืออีกคันสุดท้ายครับมีอยู่3คันนี่แหละผมเห็น วิ่งผ่านมาพอดีครับ ให้ดูคันสุดท้ายครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น อีซูซุหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเด็กก้าครับ ดูไฟแล้วไม่แน่ใจ บังพอดีเลยครับเนี่ยโอ้ยครับ อยู่คาเต็มเต็ม อ่ะเดี๋ยวให้ดูการ กระตึบกระตึบครับแล้วก็ลาไปพร้อมกับเจ้าคันนี้เลย นี่เห็นแต่หัวครับงึกงึกงักงัก โอ้ โดดเป็นกบเลยครับผม เห็นแต่ไกลๆเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไง โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้กับสายดำทุกสายครับเนี่ยสายแบกสายดำพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ